อะไรเป็นสาเหตุของการเกิดภาวะสมองเสื่อมที่พบได้บ่อยที่สุดคำตอบก็คือโรคอัลไซเมอร์ เขาจะจำเรื่องที่ผ่านไปไม่ค่อยได้เหมือนกับว่าเหตุการณ์นั้นไม่เคยถูกบันทึกเลย
ความเสี่ยงของการเกิดโรคอัลไซเมอร์มีความเสี่ยงหรือว่าปัจจัยอะไรบ้างคะ เมื่อกี้จะเดินมาทำอะไรก็ลืมอีกแล้วค่ะขี้หลงขี้ลืมแบบนี้จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าเพื่อเช็คให้ชัวร์ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญของเรารองศาสตราจารย์นายแพทย์สุขเจริญตั้งวงชัยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
โรคอัลไซเมอร์กับโรคสมองเสื่อมมีความเหมือนหรือต่างกันรวมถึงสาเหตุของการเกิดโรคอัลไซเมอร์คืออะไรคะ
มักจะมีความเข้าใจผิดว่าสองอย่างนี้มันเป็นอย่างเดียวกันนะครับจริงๆไม่นะครับคนไข้ที่มีภาวะสมองเสื่อมจะมีความเสื่อมถอยมากกว่าปกติมีผลกระทบกับความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันเช่นออกนอกบ้านไม่ได้ใช้เงินไม่ได้ขับรถไม่เป็นแล้วอะไรเป็นสาเหตุของการเกิดภาวะสมองเสื่อมที่พบได้บ่อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คำตอบก็คือโรคอัลไซเมอร์โรคอัลไซเมอร์ที่เป็นโรคของความเสื่อมถอยของระบบประสาทที่จริงๆแล้วเราไม่รู้สาเหตุแต่เราพบว่าคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยจะมีโปรตีนที่สมองสร้างขึ้นมาซึ่งผิดปกติเราเรียกว่าเป็นอะไมลอยด์โปรตีน
ค่ะ
กับเทาโปรตีนโปรตีนชนิดนี้จะกระตุ้นให้เกิดอาการอักเสบ ในสมองทำให้เกิดเซลล์ประสาทสมองตายเราก็จะเห็นว่าเนื้อสมองก็จะฝ่อก็จะมีผลกระทบกับเรื่องของความสามารถของสมอง
สถิติของการเกิดโรคสมองเสื่อมในประเทศไทยปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบสมบูรณ์แบบแล้วคือเรามีประชากรผู้สูงอายุเกิน
ค่ะ
20% ในคนอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปเนี่ยประมาณ 8% มีภาวะสมองเสื่อมได้ ถ้าคิดเป็นตัวเลขย้อนกลับไปก็ประมาณสักเกือบเกือบล้านครับ
ค่ะ
โดย 70% ในนั้นเนี่ยก็คือประมาณสัก 700,000 คนเนี่ย
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์
คุณหมอคะแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นอัลไซเมอร์ค่ะเราจะมีอาการยังไงบ้างคะ
จริงๆอัลไซเมอร์เนี่ยเริ่มต้นของอาการเนี่ยมักจะเริ่มต้นจากความจำที่เป็นบันทึกเรื่องราวเขาจะจำเรื่องที่ผ่านไปไม่ค่อยได้จำไม่ได้ชนิดเหมือนกับว่าเหตุการณ์นั้นไม่เคยถูกบันทึกเลยคนไข้มักจะพูดซ้ำถามซ้ำๆอาจจะมีปัญหาเรื่องเช่นหาของไม่เจอเขาจะนึกไม่ออกครับว่าทำไมของชิ้นนั้นมันอยู่ตรงนั้นลืมไปว่ากินข้าวหรือยัง
อ๋อ
แล้วจริงๆแล้วกินไปแล้วบางคนกินข้าวซ้ำด้วย
คุณหมอคะแล้วความเสี่ยงของการเกิดโรคอัลไซเมอร์มีความเสี่ยงหรือว่าปัจจัยอะไรบ้างคะ
มีความเสี่ยงที่แก้ไขได้ระดับการศึกษาที่ต่ำหัวใจสำคัญของเรื่องนี้คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตการเกิดอุบัติเหตุกระทบกระเทือนศีรษะรุนแรงการที่คนมีโรคประจำตัว การเกิดภาวะซึมเศร้าต่อไปก็จะเป็นเรื่องอ้วนครับคนที่มีดัชนีมวลกายเกิน30อันต่อไปเป็นเรื่องของหูตึงครับหูตึงจากอาชีพเพราะบางอาชีพเนี่ยต้องไปอยู่ในสถานที่ที่เสียงดังมาก
ค่ะ อืม
การยุ่งเกี่ยวกับพวกสารเสพติด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์ไม่มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมขาดการออกกำลังกายอันต่อไปเป็นเรื่องของมลพิษ PM 2.5 เนี่ยทำให้คนที่มีความเสี่ยงจะเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยโรคมันกำเริบเร็วขึ้น
แล้วมันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ไหมคะ
อันที่หนึ่งก็คืออายุที่เพิ่มขึ้นอันที่สองก็คือเพศครับ
ชายหรือหญิงคะมีความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์มากกว่ากัน
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเหรอคะ
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องฮอร์โมนเพศอะครับเรื่องสุดท้ายก็คือพันธุกรรม
อยากให้คุณหมอแนะนำการดูแลตัวเองหน่อยสำหรับใครที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอัลไซเมอร์ค่ะ
ถ้าเริ่มสงสัยว่ามีอาการเนี่ยต้องกลับไปดูปัจจัยเสี่ยงทั้งหลายมันก็มีสิ่งที่เราทำได้อยู่หลายอย่างนะครับในการที่จะลดความเสี่ยงต่างๆเหล่านั้นตั้งแต่การรักษาโรคประจำตัวที่มีอยู่ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมอันต่อไปก็คือหลีกเลี่ยงพวกสารเสพติดทั้งหลายบุหรี่แอลกอฮอล์งดพวกสิ่งที่จะไปทำร้ายสมองรวมถึงการป้องกันฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 อีกเรื่องนึงคือเรื่องนอนสำคัญมากครับ
ค่ะ ค่ะ
การนอนที่มีคุณภาพ6 ถึง 8 ชั่วโมงเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเราก็ไปดูแลปัจจัยเสี่ยงต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ให้มันลดลงแล้วถ้ามีอาการชัดขึ้นเนี่ยควรจะรีบไปปรึกษาแพทย์
โอเควันนี้ครบถ้วนมากๆเลยนะคะเราได้รู้ถึงปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์รวมถึงเราจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนั้นได้อย่างไรนะคะเพื่อที่จะไม่เกิดโรคอัลไซเมอร์วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอค่ะรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุขเจริญตั้งวงชัยมากๆเลยค่ะขอบคุณคุณหมอนะคะและใน
ครับสวัสดี
EP ถัดไปนะคะจะเป็นเรื่องอะไรใครจะเป็นแขกรับเชิญของเราต้องห้ามพลาดนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของรายการติดจอฬ.จุฬาค่ะวันนี้ดาวแล้วก็คุณหมอค่ะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ